ตัวแรกคือตัวนี้ จะเริ่มเปิดกล่องกันแล้วนะ ต้องลุ้นอีกว่า มันจะ พังไหม ประเด็น เพราะถ้ามันพัง เยี่ยมเลย อันนี้คือฐานมันนะครับฐาน นี่คือฐาน มีตาด้วย มีตาของแสงอุตสาด้วย มานะครับ ชิ้นต่อไปตัวนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไหม ว้าว ไอ้เหล็กมาแล้ว นี่แหละไอ้เหล็กของเรา มันคือตัวนี้ เท่ไหมไอ้เหล็ก ไอ้เหล็กวางไว้ก่อนไอ้เหล็ก นอนลงก่อนไอ้เหล็ก ต่อไป ลูกหวยนะ ไม่ค่อยมีแต่ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เราเลย ปลุกให้เหล็กแทนเฉลย เขาคือ ซาโซริ งานดีนะเนี่ย งานดีเก็บเนี้ยบมาก ซาโซริสวยเลย ส่วน คาเซคาเงะ รุ่น2เนี่ยไอเหล็ก ชื่อเรียกที่ผมตั้งคือไอเหล็ก ไอเหล็กนี่สวยมาก เริ่มประกอบเป็นหุ่นละ ประกอบไง ไม่มีคู่มือเลย เดาเอาใช่ไหม ขา น่าจะเป็นเดือของไอ้เหล็ก ตื่นเขาได้ไหมเนี่ย ได้เลย จะต้องใส่ซาโซริก่อน ใช่ไหม ซาโซริก่อนแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไป ตันตันตัน ตันตันตัน เสร็จละ สวยอ่ะ โดนใจอ่ะ โอ้โห ซาโซริกับไอ้เหล็ก เท่มาก สุดยอด โอเค